รายงานผลการดำเนินงานการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ การนิเทศแบบกัลยาณมิตร ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมพัฒนา นำพาการศึกษา สู่คุณภาพยั่งยืนด้วย ST-1 Model ของโรงเรียนบ้านสันติวัน ซึ่งเป็นการนำกระบวนการนิเทศที่มีส่วนร่วมและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาในโรงเรียนขนาดเล็ก โรงเรียนบ้านสันติวันเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ซึ่งมีนักเรียนเพียง 63 คนและครู 7 คน เราประสบปัญหาหลายด้าน เช่น ทรัพยากรจำกัด และเวลาที่จำกัดในการพัฒนาวิชาชีพครู ซึ่งทำให้การนิเทศภายในกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนในโรงเรียน เราใช้ ST-1 Model ที่ประกอบด้วย การมีใจเป็นผู้ให้ การทำงานร่วมกันทุกระดับ และการสร้างความเป็นหนึ่งเดียวในองค์กร พร้อมกับการใช้วงจร PDCA ที่ช่วยในการวางแผนดำเนินการนิเทศ ประเมินผล และปรับปรุงการสอนอย่างต่อเนื่อง การนิเทศทำให้ครูพัฒนาการออกแบบการเรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้น โดยใช้เทคนิค Active Learning และสื่อหลากหลาย ขณะเดียวกัน นักเรียนก็มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้น ทั้งในด้านความรับผิดชอบและการกล้าแสดงออก โรงเรียนยังได้รับรางวัล Best Practice และผลงานการศึกษาจำนวนมาก การพัฒนาครูและการใช้ข้อมูลผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทำให้การออกแบบกิจกรรมสอดคล้องกับศักยภาพของผู้เรียนและยกระดับคุณภาพการศึกษาในทุกระดับ ไม่เพียงแต่ช่วยพัฒนาครู แต่ยังทำให้เกิดผลดีในด้านการเรียนรู้ของนักเรียน
นอกจากนี้ยังได้มีผลการทดสอบความสามารถด้านการอ่าน Reading Test หรือ RT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ซึ่งมีผลลัพธ์เป็นที่น่าประทับใจ เช่น เด็กชายบวรวิทย์สุวรรณโน ได้ 100 คะแนนเต็ม เด็กชายเทพรักษ์ได้ 100 คะแนนเต็ม เด็กชายอธิวรากายะ ได้ 91 คะแนน เด็กชายเมธีได้ 90 คะแนน เด็กชายณัฐวัฒน์เซรัม 83 คะแนน และเด็กชายอนุชิต 80 คะแนน ผลการทดสอบเหล่านี้มีคะแนนสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงคุณภาพการศึกษา และการพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพของโรงเรียนบ้านสันติวัน ในการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ National Test NT สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ของโรงเรียนบ้านสันติวัน พบว่าผลการทดสอบของนักเรียนมีความโดดเด่นอย่างชัดเจน โดยนักเรียนที่มีผลการทดสอบที่สูงได้แก่ เด็กหญิงเมธาพรเดชฤาษีได้คะแนน 94 คะแนนเต็ม 100 คะแนนด้านคณิตศาสตร์ และ 96 คะแนนเต็ม 100 คะแนนด้านภาษาไทย เด็กหญิงณัฐธิดากิติยา ได้คะแนน 94 คะแนนเต็ม 100 คะแนนด้านคณิตศาสตร์ และ 96 คะแนนเต็ม 100 คะแนนด้านภาษาไทย เด็กชายณัฐรินทร์จันเพ็งผัด ได้คะแนน 91 คะแนนเต็ม 100 คะแนนด้านคณิตศาสตร์ และเด็กหญิงประเพ็ญดาวแซ่วือ ได้คะแนน 94 คะแนนเต็ม 100 คะแนนด้านภาษาไทย นอกจากนี้คะแนนเฉลี่ยของการทดสอบในปี 2566 และ 2567 ยังสะท้อนถึงการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยในปี 2565 คะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ 76.83 แต่ในปี 2566 คะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 83.16 และในปี 2567 เพิ่มขึ้นอีกเป็น 85.71 ซึ่งส่งผลให้ค่าเฉลี่ยรวม 3 ปีอยู่ที่ 75.23 คะแนน และการพัฒนาในทิศทางนี้สะท้อนให้เห็นถึงพัฒนาการที่มีการพัฒนาต่อเนื่องและเป็นรูปธรรม ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ของโรงเรียนบ้านสันติวัน มีผลลัพธ์ที่น่าภาคภูมิใจ โดยเฉพาะในวิชาต่างๆ ที่นักเรียนสามารถทำคะแนนได้ดีเกินกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ เช่น วิชาภาษาไทย เด็กหญิงบูสือโว้ยแม้ ได้คะแนน 77.50 คะแนน เด็กหญิงกนิกา เด็กหญิงนฤมลวังหมื่น เด็กหญิงพัชรพรวิชา เด็กหญิงจันทนาแซ่ซง และเด็กหญิงปุณิกานามนวล ได้คะแนนสูงกว่าคะแนนระดับประเทศ วิชาคณิตศาสตร์ เด็กหญิงกนิกา เด็กหญิงพัชรพรวิชา และเด็กหญิงปุณิกานามนวล ได้คะแนนสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ วิชาวิทยาศาสตร์ เด็กหญิงกนิกา เด็กหญิงนฤมลวังหมื่น และเด็กหญิงปุณิกานามนวล ได้คะแนนสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ และวิชาภาษาอังกฤษ เด็กหญิงนฤมลวังหมื่น เด็กหญิงพัชรพรวิชา และเด็กหญิงปุณิกานามนวล ได้คะแนนสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ
การใช้การนิเทศแบบกัลยาณมิตร ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมพัฒนา นำพาการศึกษา สู่คุณภาพยั่งยืนด้วย ST-1 Model และ PDCA ช่วยให้การนิเทศในโรงเรียนบ้านสันติวันมีความเข้มแข็งและยั่งยืน ผลลัพธ์จากการดำเนินงานสะท้อนถึงการพัฒนาที่เห็นได้ชัดในด้านครู นักเรียน และโรงเรียน โดยกระบวนการนี้สามารถขยายผลได้ในระ